คุณผู้ชมทุกท่านคงจะชอบหมีกันใช่ไหมล่ะครับ
ชอบ
ถ้าพวกคุณชอบ งั้นผมก็จะแนะนำเกมนี้เลยครับ เกมนี้มีชื่อว่า Pandaclip the Black Thief กันนะครับ เดี๋ยวกูอ่านออกเสียงถูกใช่ไหม ช่างเหอะ เกมแนวแอคชั่นแฟนตาซีท่องโลกผจญภัยไปกับเหล่าสหายโลลิหมีทั้ง สี่ ตัวนี้ แต่แน่นอนว่าโลลิหมีของพวกเรานั้นไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะพวกนางจะใช้วิถีเด็ก พับจี มางัดงานศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้า งัดวิถีเด็ก Arena Breakout ล้างบางศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้า หรือจะให้ดีก็ใช้บ้องข้าวหลามยัดหน้าแม่งก็ได้เลยนะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับตัวละครสี่หมีที่พวกเราจะได้เล่นในเกมนี้กันเลยนะครับ โดยเริ่มจากคนแรกชิว่าเป็นน้องสาวคนเล็กที่สุดของบ้าน และยังเป็นมัสคอตของเกมนี้อีกด้วย สอง พีโอ ลูกคนที่สามของบ้าน สาม โพพิโนะ ลูกคนที่สองของบ้าน และอย่างสุดท้ายเนว่าลูกคนแรกและพี่คนโตที่สุดในบ้าน เนื้อเรื่องของเกมนั้นค่อนข้างเรียบง่ายและไม่ซับซ้อนมาก ซึ่งจากที่ผมเล่นมาผมก็สรุปได้ดังนี้ก็คือเหล่าสหายซีหมีนั้นได้ออกตั้งแคมป์ในพื้นที่แห่งหนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวกับโจรหัวขโมยคนหนึ่ง และเจ้าโจรตัวนั้นก็ได้ทำการขโมยของที่พวกหมีนั้นเอาจะมาตั้งแคมป์ไปทำให้เกิดการล่าข้ามศตวรรษในการตามหาของที่หายไปครับ ซึ่งนั่นก็คือตับกหุ่งย่างอบเกลือทุยเหี้ยไร้สาระเป็นกันใหญ่แล้วกูเนี่ย ซึ่งระบบ combat ของเกมนี้ค่อนข้างเรียบง่ายอยู่เหมือนกันครับ และจะออกแนวเป็นเส้นตรงซะด้วยซ้ำก็คือเดินไปเรื่อยๆกำจัดศัตรูทุกตัวที่ขวางหน้า แล้วก็ไปตบบอสแล้วก็ชนะด่าน มันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับ gameplay ของมันแต่ผมรู้สึกเล่นแล้วเพลินมากๆเลย ยังไงก็ต้องลองไปเล่นเองครับ แล้วก็ความรู้สึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม โดยโหมดหลักมันจะมีทั้งหมด เจ็ด chapter chapter ละ สิบห้า ด่าน โดยด่านสุดท้ายของแต่ละ chapter จะมีบอสดักรอเราอยู่นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ตีๆไปเดี๋ยวบอสมันก็ตายให้เราเองครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดเอาชีวิตรอดในแต่ละ wave ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นไปได้ครับ เรียกง่ายๆคือโหมด Endless ที่มีมีวันที่สิ้นสุดเนี่ยครับ แต่ว่าสิ่งที่ควรควรดูแลมากที่สุดไม่ใช่แค่หลอด เอช พี ตัวละครเดียวครับ มันคือหลอดกระสุนอาวุธคุณด้วยนะครับ หากกระสุนของคุณหมดคุณก็จะไม่สามารถยิงได้ต่อไปครับ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ตอนนั้นก็คือนอนรอรับชะตากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในหลังจากนี้ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งระบบของเกมนั่นก็คือระบบค่าสายใยของตัวละครนะครับ ซึ่งระบบการทำงานของมันนั้นคล้ายกับเกมบัวไคพอสมควรนะครับ ก็คือยิ่งค่าสายใยเยอะตัวละครจะมี buff ค่า stat พื้นฐานเยอะขึ้นนะครับ และจะปลดล็อกเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นให้เราอ่านและได้ทำความเข้าใจกับตัวละครนั้นมากขึ้นครับ เชื่อแม่งเหมือนลูกเหมือนหลานว่าเกมนี้ และระบบที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับเกมแนวนี้ก็คือระบบการสุ่มกาชานั่นเองครับ แต่ผมรู้สึกว่ากาชาเกมเนี้ย rate ค่อนข้างออกง่ายพอสมควรครับ ไม่เหมือนบางเกมหรอกไอ้เหี้ยกูเปิดแม่งไปสองร้อย roll จนมันจะการันตีอยู่แล้วเพิ่งจะมาให้ตัวละครดีๆกับกู นอกจากนั้นแม่งให้อะไรก็ไม่รู้ซึ่งหลุด rate บ่อยชิบหาย เออไม่มีอะไรครับ อันนี้แค่บ่นเฉยๆครับไม่ได้พาดพิงอะไรมากมายขนาดนั้นครับลืมไปเถอะครับ โอเคและนี่คือระบบพื้นฐานที่ทุกคนควรรู้ก่อนจะเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับ ผมสรุปได้แค่นี้ครับ ข้อมูลที่ผมหามามันค่อนข้างน้อยมากนะ พยายามหาซอสจากใน YouTube และวิกิของเกมนี้แหละ แต่ด้วยความที่เกมไม่ค่อยดังนะทำให้ผมหาได้แค่นี้จริงครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยครับ ซึ่ง คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องติดตามรอกันด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด dislike กดทุยอีอะไรเนี่ย กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง KAMUY ศูนย์เจ็ดของพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอจากลาทุกคนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ